เราจะมาทายเพลงกันนะคะทุกคนคนนี้คนที่นั่งตรงนี้เป็นเฮเลนนะคะโบกมือเลยค่ะ อ่าแล้วก็เราเป็นคนเปิดเพลงนะคะ
เจ้าของช่อง
โอเค มาเพลงแรก
พร้อม
อืม
อาจจะวนเป็นแฟนอยู่ได้บอเพลงเพลงสิงห์เหรอ
<laughs> สิงโตนำโชคโอเค
สิงโตนำโชค
อืม
เฮ้ยเล่นได้อีกแล้ว
อ่า
ค้นๆนะนึงแต่จำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยุ
เล่นเล่นเกม
เอ๊ะ
เพลงของคนเนี้ยคนนี้ cover เพลงเพราะมาก
อืมอ่าใครใบเป็นคน
เพลง จำ
cover เพลง
ปากปากกาเอามาวงอะไรวะ
<laughs> ได้ได้เอาปากกามาวง
เอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ของเบล <laughs> ต่อไป
ผมยังไม่ได้คะแนนเลย นำไปแล้วสองนะคะจังหวะนี้เฮเลน หลงทาง
ลงเธออีกแล้วทุกทีที่หันมา
หลงเธอ
แป๊บนึงนะ
นี่อะไร
รอยยิ้มเหรอ
เกินต้านเกิน
เออ
เออเกินต้าน
ต้าน
<laughs> ใช่ใช่
เย้ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ปัดได้แล้วอ่ะ
<laughs> ต่อไป
สองหนึ่งสองหนึ่ง
ต่อไปอันนี้
ฉลามอ่ะ
อ่า
เอ้ยรู้แล้วน้องเพลงโคตรเก่ง
สาม ต่อไป
เอ้ย
เอ่อ
อืม เพลงบิลลี่เหรอ
พี่ไปซื้อเค้กให้ครูบี ไม่ต้องบอกครูบีนะบอกแต่ครูป้อมก็พอโอเคปะบอกครูป้อมให้เงียบเงียบไปเลย
สิบเจ็ดนาทีวะ
โอเค
เฮ้ย
<laughs> เพลงบิลลี่อะ
เฮ้ยเลย
โอเค
โอ้โหเพลงวิลลี่เราไม่รู้เลยชิบหายละ
ต่อไป เออ อืม
เฮ้ยมีฝนว่ะฝนตกไหมเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ผล
เพลงของบัสอะ
เออวัดวัดชื่อเพลงอะไร
อันนี้ไม่รู้จักอ่ะ
รีมิเบกเหรอ
บัสอะไรอ่ะ
บัสบิคอเอายูชาย
เออ
ได้แล้วเว้ย
ต่อไป
สามสองเฮ้ยเลยก็ยังนำอยู่
<laughs>
อือฮะแล้ว
อืม เอาที่คิดว่าเองพวกเองฟัง
เอ้ยข้ามเวลาข้ามเวลา
<laughs> อันนี้เองรู้อยู่แล้วน้องหวาด
ใช่ไหมข้ามเวลา
ใช่ปะ
ฮะ
อันนี้ไม่เคยฟังอ่ะแต่เคยดูในละคร
มันชื่อเพลงว่าผมลิขิตอ่ะ
เออใช่มันมีพรหมลิขิตข้ามเวลาเออใช่ใช่
เออ เออโอเค
บัตรได้แล้วอ่ะสามสาม
สามสามเท่ากันแล้วเว้ยเฮเลนา
อ่า ต่อไป อืม
ดวงหางฮันเล่
ดาวหางเล
อะไรก่อน
ดวงดวงหางฮันเล่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
ดาวหางฮันเล่ อยู่เฉยๆก็น่ารัก
ลูกหวานชอบฉันรู้ลูกหวานชอบร้องเพลงนี้
<laughs> ต่อไป
ตอนนี้ได้เท่ากันแล้วนะสี่สี่ อุ้ย
เพลงอะไร
หูหู
เพลงของ Poppy Cat เหรอ
เพลงของโฟอีฟเหรอ ไม่ใช่
ไม่เคยฟังอ่ะ
เคยเต้นอ่ะ
เราเหรอ
เออ
เชี่ยวเคยเต้น
ไม่ไม่เคยเคยฟังมั้ง รู้ต้องรู้อ่ะ
เอาเคยเต้นด้วยเอาแล้ว เต้นหลายเพลงด้วยดิ
มิกฟุตมิกฟุต
ก่อนจบเวลานี้เหรอ
เพลงแรกๆเลยอะ
เพลงแล้ว
หนึ่ง สองสามนี่นะคะ
อ๋อ
อ่าต่อ
อื
นี่นะ
ไป
ม
คะของพี่ปูนไงโอ้ยก็จะ เดจยู
เออ
อ๋อ
บุซี่บุซี่
เพลงนี้
ต่อไป
ตอนนี้เรานับไปเลยแล้วเย้ห้าสี่
โอ้ตาย
ต่อไป เอาไอพร้อมกันอีก อันนี้รู้ปะ
เฮ้ยไอเตอร์ทำไมมึงออกห้องสอบเร็ววะมึงทำได้เหรอ
ได้ดิวิชานี้ง่ายกูทำได้
เพื่อนไม่สนิท
มึงโม้ละไม่เห็นวิชาอื่นมึงจะทำได้
ไม่ใช่
อ้าวจริงกูจะโม้มึงทำไมวิชานี้ง่ายกูทำได้กูทำได้จริง
มันคุ้นนะ
เด่นเพราะ
หุยเด้ง
เอออะไรนี่ เพลงอะไรวะ
น่าจะไม่รู้จัก อ่ะฟังมา
ปสองดูสิดู
เคยฟังปะ
เคยฟังแต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ
ท็อปในรุ่น
อืม
อ๋อพับในรุ่นป๊อปในรุ่นอ๋อ
ท็อปในรุ่น
โอ้โหอันนี้ชัดเลย
พูดไปกะลาบอยพูดไปกะลาบอย ของโปรยีมหาอันนี้ตอนนี้ได้สี่หกสี่หกกับน้ำให้เลย
ต่อไป
ไม่รู้จักอ่ะอันนี้เป็นพอปเหรอ เคป๊อปเหรอ เพลงใครอ่ะ
เชื่อ ลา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 เอ
อ๋อพูดนานๆอะไรวะ
อะไรพูดอะไร เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
เอ้ยมองนานๆ
เอ
ว่างั้นนะ
เอ
อ
อมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเออได้อีกแล้วเฮเลนเรานำแล้วสี่เจ็ดสี่เจ็ด
พูดนานๆเลย
มันถ้าวันหนึ่งเธออยากไปเที่ยวทะเลอ่ะ
เออ เออถ้าเธออยากเที่ยวทะเล
เอออยากไปเที่ยวทะเลอ๋อ
เออ ต่อไป
หกเจ็ดแล้วนะ
อืมหก
อืมอันนี้ไม่รู้ให้เรนรู้เปล่า
เอาอะไรบ้างมา
ไม่รู้
อ่า
เอาอะไรบ้างมา
โหนี่แค่นี้รู้เหรอ
<coughs> Anything เอาอะไรบ้างมา ของเจมินาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เพลงรักเหรอ
เออ
เออเพลงรักของเจมินายกับโฟนโฟนนี่หว่าเย้ได้แล้ว
<laughs>
แปดแปดหก
แปดหกเก้าดาวเพลงเล่นได้ต้น
เฮเลนเฮเลน
วะ
อะไรเนี่ย
ท่าทองสาวท่าทองสาว
นี่ก็เสียงแบบเด็กวัดเออไอ้ลูกปัดแล้วกัน
ท่าทองสาว
โอเค
เก้าเก้าหก
เก้าหกเลยสวยอะ
ทีมแมนดาวเหรอ
อืม
เฮ้ยฝนตกไหม ที่มิลามีเพลงอะไรบ้าง
มันมันปีมันมันเกิดฉันในปีไหนวะ <laughs> แย่งงง มันเกิดฉันปีเนี้ย ไม่ใช่เหรอ
เด็กตัวนั้นต้องมากลายเป็นเธอเหรอ
เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรอะชื่อเพลงอะไรอะ
อ้าวเหรอ
ใช่ปะ
ชื่อเพลงอะไรอะ
เด็กคนนั้นเหรอ
อืม
ไม่รู้ว่า
อะไรอะไร
จะมาถูกทางแล้วนะ
เออใช่
ง่ายท้าเอาถูกท้า
ไม่เคยฟังเพลงนี้ไม่รู้เรื่อง
เป็นพยางค์เดียว
อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนั้นครูได้เห็นของที่หนูวางไว้หน้าบ้านไหมคะ
ว่าแล้วขนมใครวางอยู่หน้าบ้านไม่กล้ากินนะ
ยายแก้วเอามาให้ค่ะปีใหม่ค่ะ
เขาไป ไปข้างนอกอะครู เซเว่นมั้งซื้อของ
ค่ะ อร่อยไหมครูกินไหมยังอะคะ
ไม่กล้ากินหาเจ้าของ
อ๋อค่ะ ตอนแรกหนูเรียกครูแต่หนูว่าครูน่าจะไม่อยู่บ้านก็เลย
พยางค์เดียวด้วย เด็กเหรอเด็ก
เพลงอะไรพยางค์เดียว
พยางค์เดียว
พี่
เด็ก พี่น้องเหรอ
ขอคำเดียว
พี่
พี่
พ่อน้อง ไม่รู้อะ
มีพี่แล้วก็มี
น้อง
เออ
น้องเหรอ
โอเค กินเลยเอาเป็น เอาต่อไปเล่นอันนี้กันไหม ร้องเพลงคนละพยางค์
อืม
ได้
เออ